น้องนิวของเรา
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับนิวครับ
ครับ
โอเคนิวต้องนั่งตรงนี้นิวโอเคไหมนิวสามารถขอเปลี่ยนที่ได้นะ
ได้ครับโอเคเลยฮะ
โอ
ขอโทษนะคะ
ครับ
อะไรอ่ะ
ถ้าเกิดว่า สลับที่พี่นิวดิฉันต้องจ่ายเงินเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวเอ้านี่ได้นั่งใกล้พี่พอเนี่ยป้ายังไม่พอใจเหรอ
คุณอย่าไปพูดอย่างนั้น
ป้าจ่าย
ฮะ
ไม่
ผมก็ได้
จ่ายพี่พอ
ไม่แต่ป้าควรจะนั่งใกล้หมอ
อ๋อ
เสี่ยงมากแล้ว
ต้องให้หมอเจี๊ยบดูแลเพราะวันนี้เราไม่รู้ว่าเราทำรายการกันเนี่ยป้าจะโชกตอนไหนเราก็ไม่รู้นะแล้วอ่ะ
ใช่ ใกล้หมอไปก่อนเดี๋ยวตรงนี้ดูแลให้30ดื่ม
เดี๋ยว
เย็น
มืออย่าโดนคุณเนี่ยดีๆคุณ
นั่งไม่ได้เลยนั่งไม่ได้เลย
ขอโทษแทนแฟนคลับด้วยนะคะ น่าเกลียดมาก 50 ดื่มค่ะ
เดี๋ยวคุณแขไม่เอาคุณดูแลพี่เขาด้วยคุณอย่าไปผสมโลงแบบนั้น
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
ไม่รู้แต่ดูท่าทางแล้วคุณพี่ท่านนี้อาจจะให้สัก200ดื่มได้
เอางี้ก็แล้วกันวันนี้ค่าตัวทั้งหมดยกให้เลยกี่ดื่ม
สนใจไหมฮะ
เท่าไหร่
อันนี้มีผลทางกฎหมายไหมครับ
ก็ digital footprint บันทึกไว้แล้ว
โอเค
มาพูดแล้วนะครับผมตอนนี้มาครบขอเสียงปรบมือให้กับเราอินฟลูของเราอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
วันนี้อย่าคาดหวังเรื่องสาร
นะ
นะครับผม
พี่หอมพูดมาแล้วก็ใช่เลย
คือมะเร็งเหรอ
อันดับหนึ่งที่คนไทยเสียชีวิตก็คือโรคมะเร็ง
ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมพูดเสียชีวิตหันไปมองป้าทำไมล่ะ
ไม่แบบตอบโต้กัน
อ๋อโอเคมา
ดูแล้วป้าไม่น่าจะตายจากมะเร็งอ่ะ
เหรอฮะ
คือดูจากสภาพการใช้ชีวิตอ่ะดิฉันน่าจะอายุยืนกว่าอีพวกนี้อ่ะ
น่าจะตายจากอะไร
<laughs> อันนี้ไม่รู้นะป้าเพราะทุกวันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช
นะครั่บไอ้พวกโรคร้ายต่างๆมันก็เป็นเรื่องน่ากลัวเนาะ
ใช่แต่ว่าโรคมะเร็งเนี่ยพี่ป้าเนี่ยแหละ
เพราะว่าเรามีประกัน
คืออะไรนะป้านะ
เรามีประกันเราอะไรอ่ะ
อ่ะถูก ก็ไปเช็คไว้ก่อน
แล้วไปเพิ่มงานให้หมอทำไมแค่
ฟังนะ บางทีอ่ะคนแมลงกัดหรือโดนเรื่องกัดกัดเสร็จปรากฏกลายเป็นอยู่ๆตัดขาค่ะ
อ๋อเขาอาจจะเป็นแบบเบาหวานอะไรอย่างงี้เปล่า
เพราะฉะนั้นเราเป็นอะไรนิดหน่อยเราต้องไปหาหมอโดยเฉพาะโรงพยาบาลที่หมอหล่อนี่ต้องไป
ครับ โอเคเดี๋ยวไปเรื่องหมอเดี๋ยวถามหมอเจี๊ยบแล้วกันว่าโรงพยาบาลไหนมีหมอหล่อๆบ้าง
โอ้ไม่ต้องถามค่ะดิฉันรู้ดิฉันมีข้อมูลเยอะ
น่าจะรู้ดี น่าจะรู้ดีกว่าเจ๊อีก
ดิฉันสแกนไว้เลยทุกข้อมูล
ถึงว่าเลยยุงกัดก็ไปหาหมอแล้ว
เมื่อกี้ก่อนมาดิฉันก็ไปหาหมอตามาคนดูแลสุขภาพดีแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างตือเนี่ยตือจะมีพี่เลี้ยงที่แบบว่า
ครับ
คอยดูแลตัวเองพี่เลี้ยงตือนี่จะเป็นพยาบาลกับเป็นบุรุษพยาบาลเลย
ครับ
คือมาสายนี้เลย
แล้วถ้าป้าตืออายุ64แล้วพี่เลี้ยงจะอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุน้อยกว่าตือเพราะเปลี่ยนมา2ล็อตแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เปลี่ยนมาสองแล้ว
คือ
เอาเจ็ตใหม่มา
ถึงอายุปั๊บก็จะหมดอายุปั๊บก็จะแบบว่าเบรกกันไปอย่างนี้ค่ะ
ครับ
แล้วจ่ายเขาเป็นเงินเดือนหรือเป็นดริงก์ครับ
จ่ายเป็นเงินเดือนค่ะ
อ๋อ แล้ว
แต่
อยากเห็นชุดบุรุษพยาบาลเขาเหมือนกันเนาะว่าจะแต่งยังไง
อีแค่ผ้ากันเปื้อนค่ะ
<laughs> ข้างในโล่งเหรอ
ใช่
ไม่แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วเอาเข้าจริงๆการดูแลสุขภาพนี่สำคัญนะอันนี้เพราะว่าอะไรเพราะเราเป็นคนทำงานเยอะมากและเรา
ครับ อ่ะจริงป้า
มีประกันให้นะคะ มีแต่ปะกันค่ะ
นะ โอ้
โอ้ยคนเหนือเลยปะกันเลย
ย ป้าต้องสู้นะป้าต้องสู้นะ
ใครก็ได้นะช่วยแบบว่าวางยาแถวนี้หน่อยได้ป่ะ
<laughs> ทำไมอะป้า
คู่แข่งเยอะ
ฉันจ่ายล้านหนึ่งเลยแทน
เฮ้ยทำไม อะไร
โอ้โห
อีนี่ใช่ไหม
เมื่อประกาศว่าคู่เพื่อนซีจะวางยาเพื่อนแล้วเหรอ อ่ะคุณแขพูดถึงประกันอุบัติเหตุหน่อยเพราะคุณเดินทางบ่อยๆเออ
เอาจริงๆถ้าแขกของแขกก็จะมีในเรื่องของถ้าหากว่าเป็นเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ
มัดผมกัน
อะไร อุ้ยอุ้ยอ๋ออ๋อ
โอ๊ยโอ๊ย
ผมยาวผมยาว
โอ๊ยอย่าดึงแรง
นิวมัดตึงไปนิดนึงนะ
โอเคครับ
อ่ะถือไม้ให้
ลัง
นะ อ่ะยังไง ครับครับ
ลังต้องอยู่นิ่งๆ
ลังอยู่อย่างนี้
โอเค
คุณเป็นลังคุณจะโดนอะไร
แล้วแขกก็เห็นมาปุ๊บโอ๊ยไปละเพื่อนไม่ไหวละ
ระวังระวังตกบันไดนะระวัง
ต้องยกต้องยก
ฉันต้องแบกลัง
ใช่
เราก็ไปอย่างนี้แล้วอันนี้เป็นเชือกลังเราก็ดึง
เอ้ยมันมีด่านหนึ่งมันเป็นลังจริง โอ้โห นี่ขึ้นเหมือนเบาๆเลยนะ
และฉันก็อยู่ทีมเดียวกับเขา เอ๊ะ ฉันก็ต้องแบกลังเหมือนกันเหรอ
เดี๋ยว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 เรานะ
พี่หอม อะไรแทงหลังไม่รู้
เอ๊ะ
พี่หอมพี่หอมมีรังอันนี้อยู่รังเก่าๆอ่ะแบกไหมไม่มี
ผัก
ไปก่อน
ใครแบกไปก่อน
ไม่
ไม่นี่ไม่ใช่ลังนี่ไหน้ำปลา
อ่า
เขาแข็งแรงมากนะ
แรงมาก
ซึ่งพอเราไปทำการแข่งขันที่เราต้องแบบ
ผมอาจจะคิดถึงเรื่องของพวกแบบ
พวกไซเบอร์ไหม
ไซเบอร์พวกการโจรกรรมทางไซเบอร์อย่างเงี้ยพวกโดนแฮ็กข้อมูลโดนแบบแฮ็กโหเดี๋ยวนี้มีหลายอย่างนะครับ
อ่า ครับ
ยิ่งแบบมีพวกเหรียญออนไลน์อะไร
อ่า
แบบพวกเขาเรียกคริปโตเคอเรนซีใช่ไหมครับพวกนี้ถ้าเกิดเราโดนแฮ็กเนี่ยถ้าเกิดเรามีประกันเนี่ยก็คือสามารถครอบคลุมได้แต่ว่ามันจะไม่ไปรวมถึงกับพวกที่เวลาแบบโดน
คริปตงคริปโต ครับ
call center โทรมา
อืม
พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดพูดคุยอย่างนั้นแล้วเราแบบพลาดไปโอนให้เขาเนี่ยถือว่า
ครับ ถือว่าเราเสียรู้เอง
เรายินยอม
ย้ำว่า call center ประกันไม่ครอบคลุมนะตรงนี้
คอเซ็นเตอร์น่ากลัวแต่คอเซนตือไม่น่ากลัว
ครับ อุ้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็น
เชิญนะคะพี่นิว
call center ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ
นะ
คอแล้วตือเซ็นเลย
คอแล้วตื่นเซ็นใช่
คอเซน
โอ้คอแล้วตื่นคอเซ็น
ไม่เอางี้ก็แล้วกันถ้าพี่พูดอย่างนี้หนูก็พร้อม
<laughs> โอเคเพราะอย่างน้อยเรามีประกันความเสี่ยงไปเขาไว้แล้ว เออนะครับ
ครับก็คือประกันไซเบอร์ก็อย่างเงี้ยเวลาโดนแฮ็กโดนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือสามารถแบบ
อืม
ตีมูลค่าแล้วก็สามารถไปเขาเรียกว่าดูประกันว่าเขาจะจ่ายเราได้เท่าไหร่ได้ด้วย
ครับ ได้ก็ต้องมาดูว่ามีเรื่องอะไรที่เราสูญเสียไปบ้าง
ชดเชยให้ ใช่ครับก็ feel คล้ายๆกับอย่างนี้เลยแบบถ้าเกิดเป็นนักกีฬา
อ๋อนักกีฬาค่ะ
อ่า
นักกีฬาแบบ feel แบบประกันขาประกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบประกันทางไซเบอร์
ครับครับครับ อืม
ครับ
ข้อมูลของเราอาจจะเป็นสมมติเราเป็นยูทูบเบอร์เราเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบต้องใช้ข้อมูลทางเขาเรียกว่าไซเบอร์เนี่ยต้องในการหารายได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า จริง เพราะเดี๋ยวนี้เรามีโปรไฟล์ในดิจิตอลหมดอยู่แล้วเนาะเรามีโอกาสโดนดึงข้อมูลไปได้สูงมาก
ใช่ครับใช่ ใช่
ทีนี้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีเรื่องของประกันรถไฟฟ้าอีกใช่ไหมพี่นิว
ใช่ครับอันนี้อย่างที่บอกไปเลยที่ตอนน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเรายุคนี้เนาะมันยุคที่แบบเริ่มผันเปลี่ยนจากน้ำมันมาเป็นไฟฟ้าใช่ไหมครับรถไฟฟ้าก็เริ่มเยอะมากขึ้นอย่างเงี้ยครับก็แต่ว่าราคาแบตเตอรี่เนี่ยยังเป็นตัวการสำคัญในว่ามันยังไม่ค่อยลดต่ำลงแต่ตอนนี้มันก็
เออ ครับ แพง
คือพอหลายๆเจ้าเริ่มแบบแข่งขันกันมากขึ้นแล้วก็มีเขาเรียกว่าความต้องการสูงขึ้น demand สูงขึ้น
ครับ demand supply เนาะ
ก็เริ่มแบบราคาเริ่มลงมาแล้วแต่ว่าก็ยัง
ก็ยังสูงอยู่
เป็นราคาสำคัญของรถคันคันนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแบบแทบจะ
ใช่
ผมว่าน่าจะ 50-60%ก็คือเป็นราคาแบตเนี่ยครับ
จริง และยุคนี้รถไฟฟ้าเต็มถนนไปหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำไว้อะปลอดภัยที่สุด
ใช่ก็คือแบตเตอรี่ไฟฟ้าเนี่ยคือเขาครอบคลุมไปถึงตัวแบตเตอรี่ด้วยครับ
จริงๆ และช่วงนี้น้ำท่วมบ่อยๆด้วยมีผลนะพวกรถไฟฟ้าพวกนี้นะครับอ่ะนอกจากเรื่องพวกนี้แล้วหมอเจี๊ยบครับเขา
ใช่
ที่มีประกันปลาด้วยเหรอ
มีประกันปลาไหมฮะ
ไม่น่ามีนะประกันปลาแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเอาง่ายๆเขา
ไม่รู้ หมาแมวอ่ะ
หมาแมวเนาะเป็นเพราะคนส่วนใหญ่จะเลี้ยงหมาแมวเหมือนเป็นลูกอีกคนนึงแล้ว
เออ ได้
ทุกวันนี้ค่ารักษาน้องหมาน้องแมวเนี่ยเอาจริงแพงกว่าค่าเจ้าของรักษาตัวเองอีกนะ
ใช่
แพงมาก
ใช่
เออ
แพงมาก
ค่าอาหารก็แพงแล้วป้า
ค่าอาหารก็แพงแค่ค่าวิตามินเดือนหนึ่งของน้องหมากินแพงกว่าเจะอีก
ใช่
เป็นหมื่น
ตอนพาแขไปฉีดวัคซีนกะเงี้ย
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอามาที่บ้านเราชื่อนี่ค่ะ
อ๋อ ฉีดไข้หวัดใหญ่รวม
ทำไมเป็นแข
คือ
ใส่
พาหมาไป
เอางี้ก็แล้วกันโบ
ครับ
ชาติหน้าถ้าเกิดมาขอเกิดมาเป็นหมาเป็นแมว
เหรอครับเป็นแมวของใครฮะ
ของรัศมีแขวะ
<laughs> ขอให้ได้ไปเกิดเป็นแมวของต้นหอมแล้วกันนะครับ
โอ้ย
โอ้โหจับตบจิกคอแล้วตบเลยเหรอโอ้โห
ไม่แต่จริงๆจะบอกว่า
ตอบเป็นตะกร้อเลย
จากประสบการณ์อันนี้พูดตรงๆขอแชร์นะคะคือตือไม่เคยรู้ว่าการ
ครับป้า
ยิ่งคุณรัศมีแขกถึงที่สวีเดนใช่ไหมครับการอุบัติเหตุถ้าเราไปต่างประเทศมีความคุ้มครองเรื่อง กระเป๋าล่าช้า
อืม
นะครับอันนี้ผมเคยเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับนอน2วันนี้เศร้าเลยนะครับ
กระเป๋าไปที่อื่น
ใจจุดเดิมนะครับแต่เราก็ได้เงินชดเชยมากระเป๋าเราก็ตามมาเพราะเงินชดเชยนี่ก็ค่อนข้างยิ้มหน่อย
ครับ ครับ
นะเพราะเราก็ ได้โอกาสถือโอกาสนะครับมีประชันไปเลยนะครับมันมีความคุ้มครองหลายๆอย่างมากในการประกันอุบัติเหตุที่เราเติมได้
ครับผม
นะครับเจ็บป่วย
อืม
นะครับรักษาพยาบาลบางทีไปได้ถึงเกือบล้านไปต่างประเทศที่นึงเนี่ยเวลาเข้าห้องไอซียูเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ จริงครับ
เราก็ต้องเดินเข้าไปเราบอกไม่ได้โรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนบางทีมันบอกไม่ได้ค่ารักษาพยาบาลไปเท่าไหร่เราก็ไม่รู้
ครับ อืม
แต่เราอุ่นใจอย่างเรามีจำนวนเงินเอาประกันภัย
ครับ
เรามีทุนประกันภัยเอาละอย่างน้อยสุดก็อาจจะมีสัก500,000 บาทเอาวะอะไรก็เป็นกัน
อืม ครับ
ครับก็อาจจะช่วยได้บ้างครับ
มันอุ่นใจตรงนี้นี่แหละ
ครับ
แล้วเราต้องมีอายุเท่าไหร่เราถึงจะซื้อประกันได้ครับ
อายุเริ่มต้นไม่ค่อยมีกำหนดนะครับการประกันภัยเขาบอกว่าเขามีศัพท์ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ
from the womb to the tomb
ครับ
นะครับตั้งถนนรัชดาภิเษกได้นะครับตอนนี้น้ำไม่ท่วมแล้วนะครับมาได้เลยครับ
ครับผมแล้วก็มีเว็บไซต์ oic.or.th ก็ได้เช่นเดียวกันด้วยนะครับผมทีนี้เนี่ยนะครับค่าเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่มีควบคุมราคาไหมครับท่านครับ
หน้าที่ของสำนักงานคปภ.อย่างหนึ่งก็คือว่าเราเป็นคนอนุมัติกรมธรรม์และผู้ประเมินวินาศภัยก็อยู่ในการกำกับดูแลของสำนักงานคปภ.เช่นกันนะครับก็ถามได้ครับถามได้ครับถามได้ครับ
สามารถถามได้เลยนะครับส่วนสุดท้ายช่องทางการติดต่อนะครับหรือว่าถ้าสงสัยเรื่องของประกันภัยหรือต้องการร้องเรียนควรติดต่อคปภ.ที่ช่องทางไหนได้บ้างครับย้ำอีกทีครับท่านครับ
หลากหลายนะครับ OIC Connect นะครับแล้วมีอีกช่องทางหนึ่งเรียก OIC Gateway OIC Gateway นี่อีกช่องทางหนึ่งท่านสามารถที่จะเช็คกรมธรรม์ของท่านได้
ครับ
นะครับเช่น อย่างสมมุติว่าท่านซื้อกรมธรรม์ไป5ฉบับนะครับ สมมุตินะครับ ไม่ว่าจะมีคนซื้อให้ท่านหรือไม่มีคนซื้อให้ท่านก็ตามนะครับ
ครับ
ท่านรู้ดีจริง
5 ฉบับนะครับท่านสามารถตรวจสอบชื่อของท่านได้ว่า ต้องตัวเอง PDPA ตามหลัก PDPA นะครับ
ครับ
คีย์เลขบัตรประชาชนเข้าไปคีย์ชื่อเข้าไปนะครับ
ครับ
มันจะขึ้นว่าชื่อท่านเนี่ยมีกรมธรรม์กี่ฉบับนะครับ เป็นกรมธรรม์ที่หมดอายุวันไหน
โดยที่เราไม่ต้องลงทะเบียนอะไรเลยเหรอครับ ต้อง
ลงทะเบียนด้วยเลขบัตรประชาชนนะว่ามันต้อง
อ๋อต้องแค่ลง
แค่นั้นรู้เลย
PDPA มันต้อง พิสูจน์ตัวตนก่อน
แล้วเรามีการแจ้งเตือนไหมคะ
แจ้งเตือนนี่ยังไม่ยัง
เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับหมอเจี๊ยบป้าตือนะครับพี่พอลนิวพี่ต้นหอมแล้วก็รัศมีแขด้วยมาเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันดีกว่านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายรูปกันนะครับรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนสามารถสัมภาษณ์กันต่อได้ด้วยนะครับเดี๋ยวในช็อตแรกนะครับผมจะขออนุญาตเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านขึ้นมาร่วมถ่ายภาพด้วยกันนะครับขอเรียนเชิญท่านชยานินเกิดผลงามครับขอเรียนเชิญครับ
ครับ
หน่วยอะไรนะ เออ